โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะ ผมลิงลม ไปเหมือนลม วันนี้นะ อย่างที่ได้บอกและได้ตกลงกับทุกคนไว้นะ ว่าเราจะมาทำคลิปกิจกรรมกิจกรรมเหรียญนะ เพื่อนๆ ตอนนี้มีกิจกรรมเหรียญอยู่ ใครที่ยังไม่ทำก็ไปทำกันนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะมาเอ่อเปิดสิบใบให้เพื่อนๆดูนะ เพราะว่าเราก็ได้ทำการเปิดไปแล้วทั้งหมดเอ่อห้าสิบใบนะเพื่อนๆนะ แล้วครั้งนี้ก็จะเหลืออีกสิบใบ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเปิดลุ้นกันสิบใบเลยนะเพื่อนนะ เอาแบบทีเดียวไปเลยนะ เดี๋ยวเราก็ทำการแลกไปก่อน โอเค ไป เดี๋ยวเราก็จะแลกไปสิบใบนะเพื่อนๆนะ ก็จะถือว่าครบกิจกรรม โอเคสิบใบครบนะ แล้วเราก็มากดรับ โอเค พร้อมแล้วยังทุกคน พร้อมแล้วนะ อ่า มา อยู่หน้านี้นะ โอเค <coughs> อืม ต้องขอประทานอภัยนะ ทุกคนนะ โอเค มา เอ่อ เราหวังว่าให้ได้ออกหัวใจบ้างนะเพื่อนๆนะ หรือตรงนี้นะ แต่ผมก็ได้หัวใจมาบ้างแล้วแหละบางส่วนนะเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่ทำกิจกรรมนี้นะ ผมลิงลมแนะนำให้คุณไปทำซะ โอเค มาเรามาเริ่มกันเลยสิบใบนะเพื่อนๆนะ จัดกันไปก่อน ไป หัวใจมาลูก หัวใจ เอ้ย ก็ถือว่าใช้ได้นะเพื่อนๆนะ ก็ได้ได้อันนี้มาสี่ใบนะ สี่ใบก็แปดร้อยเพชร แปดร้อยเพชรก็ อืม ก็ได้อยู่นะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะเพื่อนๆ โอเค ผมลิงลมไปเหมือนลม ฝากไว้แค่นี้นะเพื่อนๆนะ ใครที่เจอคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์สักนิดนึง บายบายเพื่อนๆ